กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้นครับ สองสิงครับผม นกต่อดอกพี่น้อง โอ้ย เห็นไหมครับ นี่สมาชิกใหม่ อืม อันนี้เจ้าเพชรครับผม เจ้าเพชร เพชรน้ำหนึ่งครับ อันนี้ก็สมาชิกใหม่ครับผม สดร้อนๆครับ เจ้าเพชรเราไปใส่มาเนี่ย เบิ่งเบิ่งเอาให้เบิ่ง พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาออกล่าอยู่ครับผม นี่ก็สมาชิกใหม่ครับ นี่ก็ไม้ครับผม ได้มาใหม่ยัง ได้มาสี่ห้ามือครับ ไล่ๆกันนี่แหละ ครับผม ได้มาโดนแล้วเนี่ย ขึ้นแล้ว นี่ตัวนี้ออกดำครับ นกดำครับตัวนี้ คงก็ใส่ภูมิปัญญาเองครับผม แต่แกงพัดลมเลยผูก ใส่ตะข่ายมาครับผมประหยัดได้ครับ นกมันสิขึ้นมาอยู่กับกรงครับผม นกสิเก่ง อยู่กับตัวนกครับพี่น้อง เลี้ยงให้ดีครับ นี่ขึ้นแล้วครับสองตัวนี้ จับมาคู่ใส่กันเบิ้งเมื่อกี้ ครับ เราไปใส่ไว้อยู่ครับปักน้ำหวาน ใส่ไว้ต้นมะม่วง ตัวนี้เอาบักทองไปใส่ได้มากครับผม กำลังขึ้นครับตัวนี้กำลังขึ้นได้มาหลายเดือนแล้ว มีตาข้างเดียวครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ข้างนี้บ่มีครับสงสัยมันเป็นสิวนะอยู่ในป่าพุ่นละ เงินก็ไปได้มากครับ กำลังขึ้นครับ เลี้ยวหอยครับผม ตัวนี้ก็เลี้ยวหอยครับตัวนี้ ได้มากอาทิตย์เดียวขึ้นแล้วครับเนี่ยตัวนี้ ขัน เรียบเลยครับ นี่นี่มาโดนแล้วครับตัวนี้ นี่ต้นบกหวาแล้วจะโดนแล้วครับโดนโดนแล้ว บอท่านในไล่เขาปะเนี่ยแค่เคี้ยวครับนกตัวนี้ เอาไว้โดนๆก่อนครับตัวนี้ เอามันได้จะ ขวบก่อน เดี๋ยวจะเอาบักเพชรออกไปครับ ให้อาหารมันอยู่ครับผม นี่กรงบักน้ำหวานนะอยู่ทั้งต้นบักม่วงครับ เดี๋ยวก็ได้มาเฮ็ด งานให้เขาครับ นกไม้ไม้เบิ้งครับ นี่ครับ ดำครับผม สงสัยสิมีด่างครับผม กำลังโพครับ โอเคครับผม